ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC หล้าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ มาไม่ทันครับ <laughs> วันนี้ทางคณะกรรมการสถานศึกษา คณะคุณครูโรงเรียนบ้านหนองบุนนากครับ ได้ให้รถเครนนะครับ มายกหลังคาโดมนะครับ หลังคาโดมนะครับ โรงเรียนบ้านหนองบุนนากนะครับเนาะ ยกขึ้นนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังดำเนินการเชื่อม มาไม่ทันช่วงเขายกครับ ไปอำเภอ <laughs> ก็เลยมาทันช่วงที่เขายกขึ้นแล้วนะครับเนาะ โอ้ เลยไม่ได้มาเห็นตอนช่วงที่ยก โอ้ นะ โอ้ อลังการครับ สวยงาม แบบนี้ เห็นหลังคาได้รับความอนุเคราะห์จากทีมผู้ใหญ่ใจดีเนาะ จากกรุงเทพฯครับ ที่จะเดินทางมาในวันที่ 6 กรกฎาคมนี่นะครับเนาะ โอ้ ครับ โมทนาสาธุด้วยเด้อครับเด้อ นี่ครับ หลังคาได้รับทุนสนับสนุนนะครับเนาะ ในการมอบหลังคาสันไทยให้กับทางโรงเรียนเนาะ จากงบประมาณนะครับที่มันยังขาดเนาะ <laughs> งบประมาณที่ยังขาดนะครับ ก็ได้นี่ครับ ทีมผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ จากกรุงเทพฯเนาะ วันที่ 6 นะครับเนาะ เห็นบอกจะมีดาราหนุ่มนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ พบปะกับพี่น้องชาวตำบลหนองบุนนากนะครับเนาะ ที่โรงเรียนบ้านหนองบุนนากนะครับเนาะ นี่ โอ้ ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ใช้เครนสี่ตัวนะครับ รถเครนสี่คันเลยนะครับเนาะ นี่ ใช้รถเครนสี่คันเลยครับ ถึงยกได้ เพราะมันใหญ่เนาะครับเนาะ โอ้ย มาไม่ทัน <laughs> มาไม่ทันช่วงเขายก <laughs> มาไม่ทัน โอ้ ไปอำเภอเลย โอ้ ก็มายกขึ้นแล้ว โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เลยมาไม่ทัน โอ้ สุดยอดเลย โอ้ ใช้สี่คันเลยรถเครน
สี่คัน
นอดูแล้วมัน ว่ามันหน้าหลังสองด้านเนาะ มันหนักอยู่เด้เนาะ สามคันมันปกติมันจะยกแบบนี้เนาะ กระเทินเนาะ โอ้ นี่ครับ โอ้
สูงไปหน่อยนะ
นะครับ
สูงไปหน่อยเนาะ
สูงไหม สูง สูง
เล่นกีฬานี่ด้วยครับ วอลเลย์แล้วพวกเนี้ย
โอ้
วอลเลย์ แบด
โอ้ ถ้าวอลเลย์โอเคเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าลูกเวลาเด้งขึ้นอะไรเงี้ย มันเด้งขึ้นสูง
ครับ
เออ โอ้ โอเคอยู่ โอเค
ทำแขนข้างออกไป มุงไป
โอ้
เอาไปครับ
ดีเลยเนาะ บังลมเป็น บังลม บังแดด บังไอ้นั่นพอดี ขยายออกไป เป็นปีก เป็นปีก ถ้านั่นก็ทำเป็นอัฒจันทร์นั่งดูได้เลย <laughs> ขยายออกไปด้านข้าง <laughs> เป็นอัฒจันทร์ดู นั่นเลย บังแดดได้พร้อม โอ้
ต้องนี่ไม่ต้องนะ นี่คือต้นไม้นี่ครับ นี่ต้องทำทันก่อน
มียืนชี้โบชี้มันไม่ใช่ประธานใจนี่ครับเนี่ย <laughs> เออ มาไม่ทันกัน อะไร คำว่าอะไรกันเมื่อกี้ โอ้ย เอาเอกสารเนี่ย เกษตร โอ้ สุดยอด สุดยอดเลย เอา ขึ้นแล้วสวยงามเลยที่นี่ โอ้โห โรงเรียนบ้านหนองบุนนากนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับนี่ วันนี้ ใช้รถเข็นสี่คันนะครับ เพราะว่ารถรู้สึกว่าจะเล็กหน่อยนึงก็เลยต้องใช้ประมาณนี้นะ รถเข็นกี่ตันไม่รู้ครับนี่ ต้องใช้สี่ ครับ ด้วยแรงศรัทธานะครับ จากผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ตลอดจนพ่อค้าประชาชนนะครับ ข้าราชการ ผู้ปกครองนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จัดงานผ้าป่านะครับ ที่ผ่านมานะครับเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นผลสำเร็จแล้วครับเนาะ เห็นผลสำเร็จแล้วด้วยผู้ใจดี ผู้ใจดีที่มอบหลังคา <laughs> ได้เข้าไปนู่นยังครับ หรือยัง ที่ว่าจะไปเอาอะไร
เหรียญ เดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อ
เข้าไป
อ๋อ ครับ ครับ
พอดี
ให้แกหามาให้แล้ว
ทีมงานเขาจะมา
โอ้ ใช่ ใช่
แฟนคลับเขาจะมาประมาณ ว่าตรงนั้นประมาณ 100กว่า 200 ครับ
โอ้ครับครับดีจะมีของฝากเขาก็ ติดใจเดี๋ยวน้องมันมาแล้ว
นี่
เราได้เขาเยอะ <laughs> สมนาคุณหน่อยๆก็น่าจะโอเคอยู่นะเพราะว่าราคาดี
มี
พระเกจิ
มีแต่รุ่น199นี่ครับมี
นะนี่น่าจะต่ำสุดแล้วเพราะว่ามันเออใช่ใช่ครับเพราะว่าโนรามิจะ
สุดเลย
ลักสองขึ้นสามขึ้นอะไรไปนู่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นั่นเพราะว่าให้บอกเพราะว่าเน้นบอกแกว่าอย่าให้เกินนี่เด้อราคาแกก็บอกนี่แหละนี่ต่ำสุดว่างั้นใช่ใช่ครับ
เดี๋ยว เราอยากเป็นของฝากให้เขาเนาะมีของดีเป็นของฝาก
ใช่ใช่ครับมัน ใช่เป็นพระ เกจิถ้าเขา ลูกกิตติคุณเขาก็จะโอ้ เพราะว่าในกรุงเทพในนู่นเขาก็ ลงเป็นกลุ่มไอ้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่สุขยโสธโรอยู่
ครับ
เยอะแยะเลยแถวลำลูกกาแถวนั้นเฮียฮงอะไรพวกนั้นโอ้
ปู่หลาย
เขาเห็นเออดีใจ
เพราะว่า ผม มันมีผ้ายันต์หลวงปู่เหลืออยู่61ผืน
โอ้
ตั้งนานตั้งแต่ว่าที่ยก
อืม
แต่ทำ
พายันก็เอาไว้
ผ้ายัน
เน้นให้คนที่เขานั่นเนาะเน้นนั่นไว้แล้วคู่
มีผ้ายันแล้วก็เหรียญน่ะมันไม่ใช่เหรียญของหลวงปู่มันเป็นเหรียญของหลวงคูณ
กับพระ คู่ก็เรียน โอ
เหรียญ้หลวงคูณมีอยู่76เหรียญ
อืม
เราก็จะแจกเหมือนกันนะครับแต่
ใช่ใช่เอาก็เอาค่าเข้ากันไป เข้ากันไป
ว่าอยากจะ หาเหรียญหลวงปู่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ โอ้ต้องใช้ เคนสี่ตัวเลยเพราะว่า
ครับ
เคนไม่ใช่เคนแบบรุ่นไอ้ใหญ่รุ่นนั้นไอ้ รุ่น
อันนี้มัน
อันนี้รุ่นขนาดกลาง
อันนี้มัน 25ตัน
ขนาดกี่ตันขนาด100ใช่ไหมครับนี่
อันนี้เครน25ตัน
อ๋อ25 25
ตันครับ แต
25 ตันก็
่ว่ามันดีมันยกสี่มุมเลยไง
ใช่ใช่ใช่
มันยกสี่มุมมันก็พอดี
โอ้เอาช่างกำลังลุยแล้วครับโอ้ยนี่ครับเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วสวยงามเลยครับที่นี่
ช่วยกันนะครับ
เออเดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวจะได้ ฉลองด้วยกันนะครับเดี๋ยวมีงานจะส่งข่าว <laughs> ครับสำหรับที่นี้ได้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยครับ